เพลงใหม่ล่าสุดของหงา คาราวานหรือสุรชัย จันทิมาธร รัฐรัฐอัฐบาล
อืม
รัฐอัฐบาลนะครับ
ฟัง
ฟังฟังอาจออกเสียงยากหน่อยนะครับซึ่งก็เป็นเพลงร้อนที่พูดถึงการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ
ออกเสียงยากหน่อย ฮะ
แต่ว่าเนื้อเพลงอาจจะแรงกระทบคนในรัฐบาลกระทบรัฐบาลหรือไม่เนี่ย
อืม
ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าน้าหงาเองแกก็มีจุดยืนของแกอยู่พอสมควร
อืม
นะครับ คุณไพศาลเห็นเพลงเห็น การทำเพลงของศิลปินแห่งชาติ รุ่นครูรุ่นนี้
อืม
มองไงมีความคิดเห็นยังไง
คือผม <coughs> ผมดูเนื้อหาแล้วเนี่ย เอ่อเนื้อหาไม่มีอะไรมาก
ครับ
นอกจากพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่า อ่าสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำเพื่อประชาชนเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับ
สิ่งที่รัฐบาลไม่ควรทำอย่างยิ่งคืออะไร
ครับ
แล้วก็รัฐบาลเข้ามา บริหารประเทศเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเข้ามาบริหารงบประมาณของประชาชน
ครับ
นะครับ แล้วงบประมาณที่ รัฐบาลจะต้องบริหารเนี่ยก็มาจากภาษีประชาชนมากมาย ตราบใดที่ประชาชนยังทุกข์ยังร้อนยังอะไรต่างๆเนี่ยรัฐบาลจะ นิ่งนอนใจหรือว่า สุรุ่ยสุร่ายในทางที่ไม่ดีไม่ได้
ครับ อืม
เพราะถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ก็จะเข้าทำนองว่า ทรยศประชาชน
ครับ
ในลักษณะที่ เหมือนกับคอร์รัปชันนะครับ
อืม
แล้วเพลงเพลงนี้ก็เข้าใจว่ามันเป็นอยู่ในโครงการต่อต้านคอร์รัปชันใช่ไหมครับ
ครับ ซึ่งก็จะมีการเปิดตัวจะมีการประชุมกันในระดับชาติขององค์กรต่อต้าน
อืม
คอร์รัปชันวันที่ หก
อืม
กันยายนนี้นะฮะ ที่สยามพารากอนนะครับ ก็ก็มีส่วนตรงนี้
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่า บ้านเราเนี่ย ปัญหาคอร์รัปชันเนี่ย
รุนแรงนะ
เป็นปัญหาที่ทุกคนเริ่มอยู่ในจุดเดียวกันแล้วเริ่มมีความเห็นเดียวกันแล้วว่า สามารถไม่สามารถที่ปล่อยต่อไปได้แล้ว
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ที่ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นแบบอย่างก็คือ รัฐบาลหรือว่ากลไกอำนาจรัฐ
ครับ
ซึ่ง กลไกอำนาจรัฐจะเป็นคนที่บริหารงบประมาณที่มาจากเงินของประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้น การที่จะทำให้เงินของประชาชนทุกบาทเนี่ยนะครับทุกบาททุกสตางค์เนี่ย เพื่อการพัฒนาเพื่อการ สร้างเศรษฐกิจเพื่อการอะไรต่างๆให้กับประชาชนลืมตาอ้าปากได้เนี่ย ต้องทำให้ ให้ถึงกับ การใช้งบประมาณเนี่ยต้องให้ทั่วถึงทุกเม็ดทุกบาทให้ได้อย่าตกหล่นตรงนั้นตรงนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีคำพูดทำนองว่า นักการเมืองไม่เป็นไรทำไปขอให้ทำโกงก็ไม่เป็นไร
ครับ อืม
มีคำพูดในลักษณะนี้แล้วก็พูดกันมาเรื่อยๆ เหมือนกับ กำลังจะทำให้สังคมเนี่ยปล่อยการคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องอที่ ไม่เลวร้ายแล้วก็ สามารถทำได้ถ้าคุณยังทำงานยังอะไรเรื่องนี้
ครับครับ
องค์กรที่จะออกมาต่อต้านเนี่ยผมเข้าใจว่า จะ มุ่งไปที่จุดนี้ว่าต่อไปสังคมจะยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
ลูกหลานจะมาทนกับภาวะที่มีข่าวนักการเมืองโกงกินร่ำรวยผิดปกติอย่างที่ผ่านๆมาไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
นะครับ
ซึ่งก็ต้องดูว่า นางหงาเองนะครับ เพลงก็คนที่ชอบนางหงาก็อยู่แล้วนะครับแต่สังคมก็แบ่งของสองฝ่ายนะครับซึ่งก็ถ้ามองในแง่ดีว่าทั้งคนที่เชียร์รัฐบาลหรือคนที่ต้านรัฐบาลนะครับมองถึงว่าเรามาช่วยกันรณรงค์ช่วยตรวจสอบ
ครับ อืม อืม ครับ
ช่วยรัฐบาลในการตรวจสอบการคอร์รัปชันก็ยิ่งจะดี
ก็ยิ่งจะดีใหญ่ครับ
ครับ